สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องฟองไป สวัสดีสุขุสุขคน สวัสดีพี่น้องฟังไปสุขุสุขคนนะคะเด้อมื้อนี้ยายบนพามาชม มื้อนี้ยายบนพามาชม พระอาทิตย์ ตกเขาหรือว่าตกทะเลนะคะพระอาทิตย์ตกน้ำ บรรยากาศแบบนี้หาเบิ่งยากค่ะพี่น้อง บรรยากาศแบบนี้หาดูยากมากเลยที่พระอาทิตย์ตกน้ำเนาะเดี๋ยวยายบนจะ อ่าบรรยายหรือว่าจะถ่ายทำให้กับพี่น้องเขาได้เบิ่งนะคะโอเคไหมเอ่ย โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ สวยไหมไม่ใช่ว่าตกลงตรงนี้นะ สวยไหมคะสวยไหมคะ บอพี่น้อง ยังงามเลยพระอาทิตย์ตกน้ำที่ อ่าหาดกะหลิมนะคะที่หาดกะหลิม โอเค อันนี้จะถ่ายน้องบัวมั่ง น้องบัว เอฟ ซี คิดถึงมาก มันจะย้อนแสงเด้อพี่น้องอันพูดถึงว่าเราจะดูหน้าตาว่าขาวไหมสวยไหม ไม่นะคะไม่ได้ขาวไม่ได้สวยเพราะว่ามันจะย้อนแสงเนาะค่ะเนาะเพราะว่า แสงอาทิตย์กำลังจะตกน้ำแล้ว ฟังทางนั้นนะคะ เยอะดีๆนะระวังตกหน้าผานะ <laughs> ฟังทางนั้นนะคะจะเป็น อาหาดป่าตองนะคะหาดป่าตองฟังทางที่น้องบัวยืนอยู่เนี่ยนะคะเป็นหาดป่าตอง หาดอ่าโลมาหาดป่าตองแล้วก็หาดอะไรนะที่เราไปนั่งเมื่อวานเนี่ยที่เราไปปล่อยลอยอังคารตะบิวอ่ะเขาเรียกหาดอะไร
ก็ป่าตองนั่นแหละ
ป่าตองนะยาวไปนู่นเลย อ่ะแล้วพี่น้องดูนะว่าข้างล่าง โอ้ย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  พาตกลงซะเนาะ นี่ข้างล่างนะคะพี่น้องโคนเด้อนั่นโคน โคนได้กำคือมือพิมิบจ้ะน่ะโคนได้พี่น้อง กล้องยายบนเวลาซุ่มนะมันจะเป็นแบบนี้พี่น้องมันจะแบบว่า หามัวหาบอเนาะเสียงล่มกับจิตเขาเด้อพี่น้องเด้อ ฟังตั้งนี้เป็นหาดป่าตองนะคะเดี๋ยวอันนี้บนจะ ป่าตอง เชอะป่าตองอะไรนะสูงสูงป่าตอง
ป่าตองทาวเวอร์
ป่าตองพาวเวอร์นะคะนี่นี่ตึกสูงสูงนี่นะพี่น้อง ตึกสูงสูง ป่าตองบีชป่าตองพาวเวอร์นะคะที่สูงสูงนี่เนาะ บัดนี้ เอามาทางนี้บัดนี้พี่น้อง ยายบนอยู่ทั้งโขดหินได้นี่ นะอยู่บนโขดหิน อุ้ยพี่ถอดรองเท้าดีกว่าป่ะ เสียวป่ะ เสียวเสียวเสียว นั่นก็คือข้างล่างพี่น้อง อ่าข้างล่าง พระอาทิตย์กำลังจะ ลงไปทะเล ที่กะหลิมเด้อนี่เด้อยายบนอยู่ฟังนี่จะเป็น เป็นฟังกะหลิมนะคะพี่น้อง พูดบนยายบนไปนั่งกินข้าวหมู่ว่านนี่ตึกขาวๆอยู่ฟังทางนั้นพี่น้อง นะคะ บอ อ๋อ สวยงามมาก ผู้สาวผู้เบา เด็กเล็กเด็กน้อยปานนี้ย่านน้ำลงนี่โขดหินนี่เห็นบ่นี่พี่น้องที่มันตะปุบตะปุบอยู่นั่น มันจะมีหอยเด้ จะมีหอยแมงภู่โอ้ยหอยอะไรนะหอยนางรมเออจะเป็นหอยนางรมพี่น้อง จะเป็นหอยนางรมเกาะน้ำเอ่อโขดหินเข้าเจ้าก็มัดทอเอา มัดทอเอา บรรยากาศยามเย็นเนาะก็พี่น้องเนาะหมู่บ้านไทยอยู่บนอ่า หาดป่าตองให้พี่น้องเขาได้เบิ่งแล้ว เอาปีนไปขึ้นมาระวังตกลงเด้อฝรั่ง พี่น้องคนได้ตบคุมตะคำตะคุมตะคับอยู่นั่น คำสึกมึกอยู่นั่นคนพี่น้องยังมาเลี้ยงคนมาหลายหลาย คนมาถ่าย อันภาพอันตะเวนตกน้ำแล้วก็ มาออกกำลังกายน้ำ ดังน้ำโขดหินเนาะ เดี๋ยวเยบทจะจับภาพ นะคะ ลมอาจจะแห้งจากน้อยเด้อพี่น้องลมอาจจะเข่าเข่าในกล่องเข่าในคลิปเนาะ เขาปักธงไว้ก็คือไม่ให้ลงไม่ให้ลงเล่นน้ำเกิน เกินเขตนะคะเดี๋ยวมันจะอันตรายอย่างประมาณนี้ คนทั้งนั้นเลยนะพี่น้อง วันนี้ไปในเมืองมาเอ้ยไปกระทู้มา ก็ได้ขาตั้งกล้องมาตัวหนึ่งพี่น้อง เอาไว้แต่สำรองกับตัวนี้ตัวนี้มันไก่สีห้างแล้ว นี่นะคะพี่น้อง โอ้ยงามงามคลื่นกำลังเอื้อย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 พี่น้องคลื่นบ่ได้แห้งมากมาย บางสิท้ายน้องบัวให้เบิ่งน้องบัวกำลังสดต้มแซ่บ อะไรไหมน้องบัว น้องบัวกำลังซดต้มแซ่บเดี๋ยวพากันเอาอ่าแนวมากินแล้งพร้อมนี้พี่น้อง ยายบนก็ได้ นี่ไง ยายบนได้โรตี กล้วยไข่กล้วยหอมโรตีกล้วยหอมพี่น้องยายบนได้โรตีกล้วยหอม อ่าแล้วก็ผลไม้คืออาหารเลี้ยงของยายบนละมื้อนี่ น้องบัวก็อ่า กินต้มแซ่บนะคะยายบัวกินต้มน้องบัวกินต้มแซ่บยายบนกินอันนี้พี่น้อง กินไม่อ้วนน้องบัวเขากลัวอ้วนหรือเปล่าไม่รู้อ้าว อืม
เอาเลยต้นตัดมา
เอานี้ เพราะว่ามันได้แสงไงมันจะเห็นหน้าตาเราด้วย กินทั้งวันเลยน้องบัว น้องบัว อะไรนะ นี่กินทั้งวันเลยเด้อยายบนเพื่อเด้อ เอฟ ซี ยายบนสิกินเพื่อเด้อ อืม มะพร้าวก็มีผลไม้ก็มีพี่น้อง เดี๋ยวยายบนสิ สิตั้งไล่สดให้ นะไปแอบถ่ายสาวๆ ดูแอบถ่ายสาวๆ
กล้อง ไม่ใช่กล้องที่เอาทำงานเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็มืดเดี๋ยวก็สว่างเดี๋ยวก็มืด
เออมันมันแสงมันไม่พอ แสงมันไม่พอมันเป็นวูบวาบวูบวาบ
อืม
มันเป็นเพราะว่านี่ไงเพราะว่า เราอ่ะเรา เราซูมมันอะบัว เนี่ยถ้ามันเป็นวงกลมขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมถ้ามันเป็นวงกลมขึ้นมาแบบนี้มันคือมันจะโฟกัสไงแล้วมันก็จะดึง มันก็จะดึงมันจะโฟกัสแล้วมันก็จะเป็นวูบวาบวูบวาบ ถ้าเราไม่ซูมตั้งแต่แรกก็ไม่เป็นไร
ให้ไม่ต้องสูงก็ได้
ก็ซูมอยากให้เขาเห็นใกล้ๆไง งามบ่พี่น้อง คืออันคือภาพบรรยากาศอัน ตะเวนสิตกปลาเขายายบนไทยเบิ่งบ่ <laughs> คนละสไตล์เลยนะคะคนละสไตล์เลย งาน มันเป็นคนละมันคนมันเป็นคนละบรรยากาศเลยเด้ น้ำสีครามนะคะพี่น้องน้ำสีครามแต่ว่าเขาเบิ่งย่ามเลี้ยงสีมันสะท้อนแสงเนาะ
สวยมาก
สวยไหม เมื่อก่อนนี้เนาะ เมื่อก่อนตอนพี่เป็นเด็กเนาะพี่เห็นแต่ในสคสเด้ <laughs> เห็นแต่แนวสสคส ใฝ่ฝันมากอยากจะ ได้เห็นทะเลอยากได้สัมผัสอยากอ่ามานั่งดูคลื่นซัดฝั่งคลื่นกระทบฝั่ง ไม่คิดว่าในชีวิตบั้นปลายของตัวเองจะได้มาสัมผัสแบบนี้ ก็โอเคเนาะ คนเราเกิดมาครั้งเดียวในชีวิตพี่น้องเอ้ยหาความสุขใส่ตัว หาความสุขใส่ตัวเนาะ อู้ดอัน โรงแรมมันนี่มันแบบว่า มันเด่นกว่าเขาอีหลีเด้โทรศัพท์ใครอ่ะ เหรอ เนี่ยโทรศัพท์ตัวเนี่ยมันเด่นกว่าเขาอีหลีเอ้ยโทรศัพท์ว่าอันอันโรงแรมเนี่ย คุมมุมคิมเมมเขารอเคเลอยู่นั่นไกลๆนั่นคนล่ะพี่น้อง คนทั้งนั้นเลย ส่วนมากก็ จะเป็น คนไทยเขาออกมากับครอบครัวพาลูกพาเต้ามา เปลี่ยนบรรยากาศมาออกกำลังกายมากินข้าวน้ำชายหาด อันนั้นพี่น้องประมาณนั้นล่ะ เอาเดี๋ยวยายบนจีจบคลิปไว้ต่อไว้ไว้ซ้ำนี่เด้ออันอันนี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวยายบนสิไลฟ์สดจักหน่อยเพื่อ เอฟ ซี อยากคุยอยากหยังน้ำเนาะพูดเรือหางยาวออกหาปลา วันนี้ก็คือเรากินในนี้เสร็จเราก็จะไปไหนต่อนี้ อาบน้ำเราเข้าบางลาไหม เข้าไหม ไปถ่ายบรรยากาศกลางคืนของถนนบางลาให้ เอฟ ซี ดูหน่อย โอ้ยบนหนังบัวนางนี่อยู่ทั้งภูเขาได้พี่น้องพี่น้อง เป็นจะเหลือใจบ่ ปุ่นจังน้อยเขาก็เปิดถ้ามืดมากเขาก็เปิดไฟอยู่ต้นมะพร้าวปุ่นให้อุ้ยกลัวมะพร้าวหล่นใส่หัวว่ามะพร้าวอย่างดกเลยนะเป็นก้อนเป็นก้อน
ไม่มีใครมาเก็บ
<laughs> ไม่มีใครมาเก็บไม่มีใครมาสอยระวังมันจะหล่นใส่หัวนั่นน่ะ น้องบัวก็ยังสวยเหมือนเดิม เอฟ ซี บอก <laughs> น้องบัวบอกขอบคุณค่ะ ตลอดตลอดเลยเป็นไกด์เป็นบริการเป็นคนนำเที่ยวให้ยายพล ไปทั้งวัน ไปทั้งวันเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปพากันใจ ไปบ้าล่ะ พรุ่งนี้มีโปรแกรมไปวัดไหมไม่มียังเนาะ ก็ไปวัดดอยเทพนิมิตสำนักสงฆ์เทพนิมิตนั่นแหละ พี่น้องเยี่ยบนเจียวไปชำนีกันเด้อเดี๋ยวสิไลฟ์สดนะคะ